ยุคลชวนะปัญญาครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายยุคลชนวัฒน์ปัญญา
ท่าน ขออนุญาตครับท่านยุคลขอใช้ PowerPoint เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อห้าสิบห้าเชิญต่อครับ
ท่านประธานสภา ที่เคารพ ผมนายยุคลชนวัฒน์ปัญญา สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีครับ ท่านประธานครับ ก่อนอื่น ผมต้องขอบพระคุณ ท่านสมาชิกผู้เสนอญัตติ ให้ชะลอ การตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบ ประวัติ ของบุคคล ผู้ได้รับเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่ง กกต.และ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึง ให้ความเห็นชอบ กรรมการปปช. จนกว่ามีคำตัดสินในคดีหัวสว ที่มีข่าวกันคึกโครมที่ตกเป็นผู้ ถูกร้องและผู้ร้องในคดี ท่านประธานครับ ด้วยหลักการและเหตุผล ที่เพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่าน ได้อภิปราย ในวันนี้ ได้อภิปราย อธิบาย ให้ความรู้ข้อกฎหมาย ที่สำคัญตลอดถึงประสบการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่หลากหลาย มากมาย ล้วนแต่เป็นเรื่องจริง ความจริงกันทั้งนั้นเลย ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ต้องให้ชะลอครับ การตั้งคณะกรรมาธิการสามัญชุดนี้ไว้ก่อน ท่านประธานครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ นี่คือเป็นเรื่องของบ้านเมือง และเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ท่านประธานดูภาพที่ครับ บนจอ ภาพจิ้งจกทัก ภาพนี้ ให้พี่น้องคนไทยทั้งชาติได้เห็นว่า ภาพ จิ้งจกทัก ในบ้าน คำว่าจิ้งจกมันทัก คือความเชื่อได้ว่า เป็นราง เป็นรางร้ายท่านประธาน รางพินาศ เจ้าของบ้านต้องชะลอ หยุดการเดินทาง ทันที ถ้าขืน ไม่เชื่อ จะมีอันเป็นไปเป็นไป นี่คือความเชื่อของคนรุ่นพ่อ รุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า จำไว้นะครับ ท่านทั้งหลาย ท่านประธานครับ ประเด็นที่สำคัญของ ญัตตินี้คือให้ชะลอการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ถ้ามองในเชิง หลักนิติธรรม จะมองได้ว่าไม่โปร่งใส และขาดจริยธรรมทางการเมืองทันที ท่านประธานครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เรามาวิเคราะห์มุมมองของนักกฎหมาย และพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ โดยสามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ครับท่านประธาน หนึ่ง การชะลอแต่งตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ จะมีผลโดยตรงต่อการตรวจสอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเช่น คณะกรรมการปปช กกต ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้น ล้วนมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐ ทั้งสิ้น นี่คือมุมมองที่หนึ่งครับท่านประธาน มุมมองที่สอง เหตุผลที่ทุกท่านได้อภิปรายในวันนี้ คือ ความไม่เหมาะสมครับ ที่สวบางคน ซึ่งตกเป็นผู้ถูกร้องในคดี จริยธรรม หรือผลประโยชน์ทับซ้อน จะมามีบทบาทตรวจสอบหรือให้ความเห็นชอบต่อผู้อื่น ได้อย่างไร ท่านประธานครับ ทั้งสองมุมมองนี้ ถ้าเรามาวิเคราะห์ทางด้านนิติธรรม และ จริยธรรม จะพบได้ว่า หลักการตรวจสอบ และความเป็นกลาง จะมีความเสี่ยงครับท่านประธาน เสี่ยงครับท่านประธาน เสี่ยงกับคณะกรรมาธิการ ที่ประกอบด้วยสวที่มีคดี บางคน อาจมีส่วนได้เสีย หรืออยู่ในฐานะผู้ถูกร้องในคดี ก็จะ เกิดคำถามตามมาว่า ความเป็นกลาง ความเป็นธรรม อยู่ที่ไหน ของกระบวนการตรวจสอบ ท่านประธานครับ การยื่นญัตติให้ชะลอ ในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญทางรัฐสภา ที่ถูกต้อง ชอบธรรม เพื่อนำมาใช้ป้องกันไม่ให้เกิด ผลกระทบของกระบวนการตรวจสอบ ที่ไม่เป็นธรรม ท่านประธาน ท่านสมาชิกครับ ตามมาดูผลกระทบในเชิงโครงสร้างกันบ้าง จะพบได้ว่าหนึ่ง ความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน คนในประเทศ ต่อวุฒิสภา จะเสื่อมศรัทธาทันที หากไม่ชะลอ หรือยังลื่อหลัน และประชาชนจะมองสวชุดนี้ว่า ใช้อำนาจหรือกลไก เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย สอง เสี่ยงต่อการเกิดวิกฤต ทางรัฐธรรมนูญ หากมี การโต้แย้ง หรือ เรื่องอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา ในการ ดำเนินการแต่งตั้งในช่วงเวลาที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวบางคน อาจมีปัญหาทาง จริยธรรม ถามว่าใครกล้าเสี่ยง ข้อเสนอแนะ ผม ขอให้ท่านประธาน และสภาแห่งนี้ควรแถลงหรือ สื่อสารต่อสาธารณชน ให้คนไทยทั้งชาติ ได้รับทราบการชะลอตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติบุคคลจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยในคดี ที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวหลายคนเป็นผู้ถูกร้อง ด้วยความโปร่งใส ขัดแย้งหรือข้อร้องเรียนตามมา และเพื่อ รักษาความเชื่อมั่น ศรัทธาของสถาบัน และประชาชน สุดท้ายครับท่านประธาน ภาพนี้ท่านประธานได้เห็น ภาพนี้ท่านประธานได้เห็นว่าคือนิติธรรม ท่านประธานได้เห็น จริยธรรม มีรูปหัวใจด้วยนะครับ พระอาทิตย์ด้วยแสงสว่าง ด้วยความเคารพ ต่อหลักประชาธิปไตย และจริยธรรมทางการเมือง พวกเรา สมาชิกวุฒิสภา ขอยืนยันว่า ความเชื่อมั่นเชื่อถือขององค์กรตรวจสอบ และความโปร่งใสของกระบวนการการแต่งตั้งบุคคล ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ คือ หัวใจ ของระบบประชาธิปไตย และควรได้รับการคุ้มครองอย่างสูงสุด ขอบพระคุณครับท่านประธานและพี่น้องประชาชนท่านสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ
เชิญท่านสหพันธ์รุ่งโรจน์พนิชครับ